บ่ายนี้ที่วัดอรุณนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่วัดอรุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะพาไปดูว่าข้างในนักท่องเที่ยว มาเที่ยวแล้วก็มาสวมชุดไทยที่นี่แล้วก็เข้าไปถ่ายรูปเป็นภาพที่สวยงามของเมืองไทยเลยนะครับ เข้าไปดูกัน ดูนะครับข้างหน้าก็จะเป็นนักท่องเที่ยวหลายชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอเชียและยุโรปก็หลั่งไหลมาที่นี่แล้วก็ไปสวมชุดไทยที่มีร้านข้างๆวัดอรุณนั้น ได้ให้เช่า นะครับ เปลี่ยนชุดไทยมาถ่ายกับคู่วัดอรุณเป็นอะไรที่หาไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในประเทศไทยมีที่นี่ที่เดียวหนึ่งเดียวในโลกก็ว่าได้นะครับ ผมก็จะพาเดินดูเรื่อยๆนะครับว่า นักท่องเที่ยวชอบถ่ายรูปในโซนไหนก็จะมีตากล้องด้วยนะครับ ที่คอยแนะนำว่ามุมไหนสวยไม่สวยนะครับ ทำอย่างไรทำท่าอย่างไรนะครับ เขาก็จะบอกเรานะครับ แต่เราต้อง <coughs> ออกค่าใช้จ่ายให้กับตากล้องด้วยนะครับ หรือเราอยากมาถ่ายรูปเองคิดว่ามุมไหนสวยนะครับ เราก็ ถ่ายเองได้ ตามอัธยาศัยนะครับ ไม่มีการบังคับว่าต้องถ่ายรูปกับ ช่างกล้องนะครับ เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียวเราก็มาเที่ยวได้นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าที่นี่เป็นแลนด์มาร์ค เป็นสิ่งมหัศจรรย์ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในสมัยเด็กผมก็ไม่รู้หรอกครับว่า ไอ้ที่อยู่ในเหรียญบาทหรือเหรียญ2บาทหรือเหรียญ5บาท ถ้าเพื่อนดูดีๆนะครับ หรือเหรียญ10บาทนะครับ ชัดเจนคือเหรียญ10บาท ข้างหน้าจะเป็น รัชกาลที่9นะ ข้างหลังจะเป็นวัดอรุณ ผมก็เพิ่งมาเจอที่นี่นะครับ แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าวัดอรุณนี้เราความสูงประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ที่ผมเรียนมานะครับ ก็สูงประมาณ 194 นะครับ 194 นี่คือรอบๆนะครับ คืออาราวก็คือ ความกว้างนะครับ ส่วน ความยาวนี้ ไม่แน่ใจครับ ก็ประมาณเอาประมาณ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผม ไม่แน่ใจนะ แต่อันนี้แต่จะพูดให้คร่าวๆว่า วัด อรุณนี้ความสูงนั้นประมาณ 80 เมตรโดยประมาณนะครับ ตามหนังสือตั้งแต่โบราณโบราณมาก็จะใช้ประมาณนี้นะครับ เราก็จะเดินดูเรื่อยๆก็จะมีอย่างเงี้ยครับนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่า คนไทยและต่างชาติส่วนมากต่างชาติเยอะครับมาชอบมากกับชุดไทย นะครับ ชุดไทยของเรา มาสวมใส่แล้วก็ มาสวมใส่แล้วก็สวยงามมากเลยนะครับ นี่เลยบรรยากาศข้างๆนะครับ เนี่ยครับความสูงประมาณ 80 เมตรนะครับโดยประมาณ นะครับ ก็มีความสวยงามนะครับถ้าใคร ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาผ่านมานะครับ ก็จะเห็นบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ไม่ว่าจะร้อนขนาดไหนหรือจะหนาวขนาดไหนแต่เวลานี้ไม่หนาวแล้วครับร้อนตลอดถ้ามาวัดอรุณนะครับต้องเตรียมน้ำเข้ามาเยอะๆด้วยนะครับ